เอาเรื่องอยู่มันเอาเรื่องสุดๆไปเลย
เหี้ยอุ้ยมันโดดลงมาพ่อมึงอะ
อุ้ย
ได้ reload ไหม เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยด็อกด็อก
เฮ้ย เฮ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วมึงเกือบแล้ว
นิสัยไม่ดีเธอนิสัยไม่ดี
กล้องอะ
เอ้าโหมึงจะมาช่วยกูปะเนี่ย
โอ้
We've got one left standing.
อะ
That's all we need.
โหแทนที่มาช่วยกูก่อน
มีกล้องไหม ขึ้นบันไดมาแล้ว
One left. They didn't think this through.
ลงรูดีกว่ามั้งบันไดเสี่ยง
Garage, garage.
เออ
กาลาดลงรถตรงนู่นได้ไปดูรูดิ รูข้างบนอะ
ข้างล่าง
อัลโหล ข้างล่างแล้ว กาลาด
กะลาดแปลว่าอะไรลงรถเหรอ
เออ
อืม
แต่ยิงรูตรงนั้นลงไม่ได้เหรอหารูสักรูอะ
อ้าวลืมไปกูไม่มีโดน
ไอ้เหี้ยมึงหลอนละ
ขอโทษได้ปะล่ะ
ยิงรูสักรูหนึ่ง เปิดแกล้งเปิดดิแกล้งเปิด พอ
โอ้โหลูกซองแม่ง
โอ้ด็อก
อืม อ๋อกล่องลงไปข้างล่าง
มันต้องมีตัวอยู่ข้างล่างแน่นอน
พีก่อด็อกมึงจะพีก่อไอ้สัตว์
แน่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 
กูว่าเดี๋ยวมา เปล่ารูเผื่อไว้เลย มา สวย ยิงโดนกูด้วยหน่อยนะ
อุ้ย ไม่โดนไม่โดนกูไม่ลดถ้าไม่ลด
โอ้ยกูติดรู
บันไดนะเพชรบันได
ก็ดูไว้ดิ
เฮ้ย มึงสปอตกูมึงกวนตีนแล้ว
ไม่มี กูดูครบแล้ว
ครับ
ให้เขามาพบกู อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์สโมกบนหัว
แล้วดูเลือดกูดิ
1 in 5 ain't bad. We can still make a stand.
สามเอง
What the fuck
บันไดอีกตัว กล้องวะ เต้
เอาไอ้เหี้ย
เต้
โทษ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 กูมองไม่เห็น อุ้ยเจ็บ อุ้ย
They can't stand before the clinkers.
เดี๋ยว
อุ้ย
อะ
อุ้ย
They dug their own grave.
เลือดเหลือ 4อะครับ
We just took them in.
สวยชนะไอ้เหี้ย
แต่บนนู้นมันเห็นบันไดเปล่าเอะ
เดี๋ยวไปดูให้
เพื่อนตายหาไปแล้ว
เห็น
เอ๊หัวแตก โซเฟียหลับสนิทตลอดคืน
อันนี้แม่งหลับยาวเลยแหละไม่สนิท
มันอีแอสเลย
โอ้กะลี
ไหวกันใช่ไหมนะตรงนั้นนะ
ไหวอยู่ เออไม่ละ
ว้ายมีคนหลับต่อ
เมาลิกปะ
ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละ
A bomb has been located by Op 4.
หลับสนิทตลอดคืนเลย
อะไร โอ้ยกูเกือบหลับสนิทด้วย
ตัวมึงมาวุ่นวายเฮียอะไรกันวะ
กูเกือบหลับสนิทด้วยเต้ฮิว
One Op 4 remaining.
ไม่กูเป็นลูก
เอ้ามันนอนอยู่เหรอไอ้ข่วยเอ้ย เหี้ยกิบล็อกกะหรี่
โอ้ย
ฮะไปแล้วเหรอ
ไม่มันอยู่นี่กูเหยียบหนามมัน
One friendly operator remaining.
โอ้ยเหี้ยจริงๆแม่งเสือกวางหนามไว้พอดีเป๊ะเลย เหี้ย วางหนามไว้พอดีเป๊ะไอ้เหี้ย
เข้าหน้าต่างแน่เลยมั้งเนี่ย
ตัวเข้ามา ยกกล้อง
แม่งเหี้ยจริงๆ เสือกปาหนามไว้แบบ ตอนที่กูออกพอดีอ่ะ
นั่นอยู่
Op 4 has placed a defuser near a bomb.
ถามนี่มันอะไรกันนี่
Destroy it.
อย่า no power
Located the defuser. Destroy it.
ไปกี่ตัวแล้ว อะไรวะ
มีคนตีนกูไม่เสร็จเลยแกกู
Defuser has been destroyed. Mission successful.
ชนะ
สวย
จะยิงอ่ะต้องเอียงซ้ายเอียงขวาไปเรื่อยๆเว้ย
ระวังระวังระวังวอลนะ สวย
เฮ้ยคุณลองระวังแฟด นั่นโอ้โหเฮียโดนตัวเองนะ
โดนตัวเองด้วย
เปิดตรงนี้ไม่ได้แล้วอ่ะบิดตายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวได้แล้ว
อ๋อไม่ใช่ห้องนี้นี่หว่า เดี๋ยวแค่สมทำอะไรไม่รู้ เฮียพ่อของโลเจอกับโลไอ้ตายเลย เอ้ยเดี๋ยวผมดันหน้าให้กัน เชี่ยดันหลังได้ไม่ได้ มีแคสเซิลนะแคสเซิลกับลิเคียนอยู่ในห้องเลย แคสเซิลอยู่นี่ละ เอาคุณอยู่ไหนของคุณ เร็วๆหน่อยนะคุณ
Op 4 last stop standing.
สวย คุณ ตาย
Friendly last operator standing. Op 4 neutralized. Mission successful.
Loading new magazine!
ข้างล่าง ข้างล่างมาปรับอารมณ์ ปรับไปแล้วแต่มันไม่จริงนะ ไอ้นะ นานนี่เดินสองรอบไปวนเพราะหยุดเดินมาพอดีอีกรอบนึงแล้วเอาเข้าขอเข้าเอาอีก ไอ้ตาลงไปกินแค่ตะบัดเลย
Friendly last operator standing.
เหลืออีกตัวอะไรด็อก เดี๋ยวจะชนะหรือเปล่ามาลุ้นกันนะครับผม เราเปิดแบบคุยเสียไม่หามัน เลยกินหมูกระทะ อร่อยเลย
มันอ้าว
Op 4 eliminated.
กดดันเกิน สลายเลย กูโดนแบนดิต กูตัดเมียมาแล้วไอ้แบนดิตหันมาเห็นดูดิ เต็มเต็มสมอง สมองเต็มไม้
เฮ้ย ผู้ใดมันกล้ายิงกู
จะไประวังนะเขามันเดินเล่นอยู่
The defuser is no longer in your possession.
ก็ยังกูเคยกลัวด้วยหรอกกูถามหน่อย
เอาเรื่อง
ไม่ลงมาตรงนี้
ตรงกลางบ้านเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่ตายวะ
Four last stop standing.
ไอ้เต้ได้แล้ว
โอ้ยเต้ได้ยิงเหรียญให้สัตว์
Op 4 eliminated. Friendly mission success.
ไอ้โง่ไปนั่งตรงนั้นวะอย่างควายอ่ะ แม่งอย่างโง่อ่ะ
ตีนออกไอ้เหี้ย เตะโยนเหรียญแล้ว
เจ็บนิ้ว
Op 4 last operator standing. Secure the biohazard container. Securing the room. Secure the room. Protect the bio container. Hostile activity. Neutralize the threat.
กูทำอะไรมั่ง
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
เมาส์คลิกขวากูเนี่ยมัน double click